ตอนเชือกรองเท้าเจ้าปัญหา
วันนี้วิกมีบางอย่างที่แตกต่างไป เขากำลังมาโรงเรียนด้วยรองเท้าคู่ใหม่
ฮ่าฮึบฮึบดูดีจังเลย อยากจะอวดรองเท้าใหม่กับเพื่อนๆจะแย่อยู่แล้ว ลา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 
<laughs>
โอ้เจ้าชายจิกกี้ ถ้าเราเล่นฟุตบอลกันให้ฉันอยู่ทีมนายได้ไหมฉันจะเล่นให้ดีเลยนะได้ไหม
ก็อาจจะได้มั้ง
ขอร้องแล้วนะเจ้าชาย
ฮะ
ติกกี้บาบู
ฮะ
มานี่มาดูนี่เร็วฮึบจ้า โอ้ย เอ้ย
เอ๊ะวิก
อ๋อวิก ไม่เป็นไรนะ
เจ็บตรงไหนไหม ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรนี่ดูรองเท้าคู่ใหม่ของฉันสิเจ๋งหรือเปล่าอ่ะ อ้าวฮะ
รองเท้านายมีอะไรพิเศษเท้าฉันยังดีกว่ารองเท้ามนุษย์ซะอีกนะ
อ๋อใช่ของฉันก็ด้วย
ดูดิ
อ้าว
<laughs>
นี่รองเท้าต้องดีกว่าอยู่แล้ว เฮ้ย เชือกรองเท้าหลุดอ่ะ นี่วิกเธอผูกเชือกรองเท้ายังไงฉันชอบจังเลยงั้นเหรอ นี่เรียกว่าโบ เขาใช้มันเวลาผูกริบบิ้นกล่องของขวัญเพราะมันดูสวยแต่อีกข้างมันจะหลุด
อ๋อ
งั้นฉันจะผูกให้ดูนะ รอแป๊บหนึ่งนะ
ฮะเอ๊ะไหนไหนฮะ
พ่อบอกว่ามันต้องผูกแบบนี้อ่ะ นี่ไขว้กันแล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็ดึงปืดอย่างนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วเห็นไหมล่ะมันไม่หลุดแล้ว เท่ปะล่ะอีดีดีดีอ้าว
เอ๊ะ
มันหลุดอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
หลุดอีกก็ผูกอีกนี่งั้นผูกใหม่นี่เห็นไหม ได้แล้ว อ้าว
เอาเออมันหลุดอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
นายพูดถูกรองเท้าดีกว่า
แต่ว่า ทำไมผูกไม่ได้นะ
จะเข้าเรียนแล้ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไม่รู้วันนี้จะเรียนอะไรอ่ะ
<laughs> ฮะเร็วเข้าวิกไปกันเถอะ
ฮะ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวตามไป
โอ้ยเร็วๆเข้า
ฮะ
ฮะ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 
โอ้ยไม่ถนัด
เร็วเข้าวิกเราจะสายแล้วนะ
มันหลุดอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเชือกรองเท้าเรานะ
ฮะฮะเออนี่วิกเราต้องไปแล้วนะ
เชือกรองเท้าของฉันน่ะแบมเบิลนายไปก่อนเถอะ
เอองั้นก็ได้แล้วเจอกันนะ
อ๋อได้ เอ๊ะ ฮะ เว้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮึบเอาละไปอย่างนี้ละกันฮึบฮึบ นี่กระต่ายขาเดียว ฮึบ
<laughs> อรุณสวัสดิ์ครับคุณคร
อรุณสวัสดิ์ครับ
ู
เด็กๆจ้าได้เวลาเรียนแล้วจ้า
สวัสดีครับ
มาครบกันแล้วนะ
อ๋อมาจนได้ทำไมนานจังอะ
ฮะ
ดีเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้เราจะเรียนการวาดรูป
เอ๊ะ
วันนี้ครูจะสอนการวาดรูปทุกคนวาดให้สุดฝีมือเลยนะ
ให้บาบูถือไว้ เดี๋ยวฉันจะวาดรูปหน้าใหญ่ๆเลย <laughs> เอาล่ะ <laughs>
นายเหงื่อโชกเลยฉันเช็ดให้นะ
ฮะ เออ ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรแค่ร้อนนิดหน่อย <laughs> ฮะ
อ๋อ อ๋อ
ฮะ เอ้ย
นี่วิก ดูท่าทางเหมือนจะไม่สบายเลยนะถ้านายไม่สบายควรบอกผู้ใหญ่แล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะคุณครูครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
วิกเขา อ้าววิกเป็นอะไรไปอ่ะ
ฉันไม่เป็นไรคิดว่า ก็แค่พันกันนิดหน่อย
ว้าวหวานจังเลย นี่วิก
ฮะ
น้ำผึ้งที่ฉันเอามาวันนี้มันหวานมากเลยอยากลองชิมไหม
ขอบใจแบมเบิลฉันจะเอาผลไม้ไปวางก่อนนะ
ฉันว่านายต้องชอบแน่เลยชิมหน่อยสิ
แบมเบิลวางผลไม้แล้วฉันจะชิมนะ อย่า
อ๋ออ๋ออ๋อน้ำผึ้งของฉัน น้ำผึ้ง น้ำผึ้งอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ แบมเบิลนายเหยียบเชือกรองเท้าฉัน อ้าว
อ๋อ เอ้ยน้ำผึ้งของฉันปลอดภัยอ๋อ เออโอ้ย
นี่วิก
ฮะ
นายโยนแอปเปิลใส่ฉันใช่ไหม
คือฉัน
ขอโทษนะติ๊กกี้ฉันผิดเองอะฉันบังเอิญเหยียบเชือกรองเท้าของวิกอะ
ฮะ นี่ เนี่ย ติ๊กกี้ ฉันขอโทษนะเชือกรองเท้าหลุดอยู่เรื่อยเลย ทุกคน ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
มันเป็นเพราะเชือกรองเท้า
ใช่แล้วล่ะ รู้ไหม แอปเปิลเนี่ยอร่อยดี
อ๋อ
ใช่แล้วบางทีเราอาจจะช่วยวิกผูกเชือกรองเท้าได้นะ
ใช่
อืม
ฮะยังไงอะ
อ่ารู้แล้วเราทำตามเชือกรองเท้าอีกข้างก็ได้นี่
ให้ฉันลองหน่อย
ฉันก็อยากลอง
ใช่แล้ววิกฉันก็อยากช่วยเธอ
<laughs> อืม
เสร็จหรือยังอะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อย่าง นี้หรือเปล่านะ
เอาละขอฉันดูหน่อยแล้วกัน ยี่ รองเท้าอีกข้างเชือกหลุดอะแบมเบิลเราทำไงดีอะ
เออเออคือ
ฮะ ฉันมีวิธีแก้ก็แค่ยัดเชือกเข้าไปในถุงเท้า
ติกกี้มันจะได้ผลเหรอ
ลองเดิน 2 3 9 สิ
ได้ 2 3 9 แล้วฮะ <laughs> ดูฉันสิมันได้ผลจริงๆด้วย
<laughs> วิเศษไปเลย
<laughs> งั้นไปเล่นฟุตบอลกัน
ได้เล
ได้
ย
ตี วาย ฮึบจ้ะหลบได้สวย
แฮ่ผ่านฉันไม่ได้หรอก
จะยิงแล้วนะ ได้อ้วย
เฮ้ย อ้าวนี่วิกนี่ไม่ใช่ฟุตบอลซะหน่อย
ฮะเอ้ยเดี๋ยว รอด้วย ฉันเล่นบอลกับเพื่อนๆไม่ได้เลย เป็นความผิดนาย ไม่อยากได้แล้ว แกก็ด้วย ได้ เจ็บเท้าเจ็บจังเลยอ่ะ
เอ๊ะ วิกร้องไห้ทำไมอ่ะฮะ
โค้ชแม็กครับ
นี่รองเท้าเธอใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นบอกครูสิ
โค้ชแม็กครับ เชือกรองเท้าผมมันหลุดอยู่เรื่อยและผมก็ผูกไม่เป็นเลยสักที โค้ชแม็กผูกเชือกรองเท้าเป็นไหมสอนผมหน่อย ผมลืมไปว่าครูไม่ได้ใส่รองเท้าครูเลยไม่รู้
เฮ้ยไหนดูสิครูน่าจะลองผูกได้นะ
ฮะ
รู้แล้วเดี๋ยวครูจะผูกให้นะ
ครับ ฮะ <laughs> คุณครูทำได้จริงๆด้วยอ่ะ
เอาละ
ว้าวสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วครูครับสอนผมทำบ้างได้ไหมครับ
<laughs> ได้สิ คอยดูดีๆนะก่อนอื่นเอาเชือกไขว้กันแบบนี้ แล้วก็ผูกกันแบบนี้ทำสองห่วงแล้วก็พันกัน ผูกเชือกรองเท้าให้แน่น ก็แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไง
ว้าวสุดยอดเลย <laughs> ครูครับทำให้ผมดูอีกครั้งได้ไหมครับ
<laughs> ได้สิ
ครับ
ดูให้ดีนะ
วิกผูกเชือกรองเท้าไม่ได้เขาก็เล่นบอลกับเราไม่ได้
เราน่าจะเล่นเกมอื่นเกมที่ไม่ต้องใช้เท้านะ
เอ๊ะใช่แล้วเราอาจจะเล่นฮะ
นี่ทุกคนฉันมาแล้วผูกเชือกรองเท้าแน่นแล้วดูสิดูนี่
อ๋อ ว้า
ว้าว
ว
ดีจังเลยอ่ะนายหัดผูกเชือกรองเท้าเป็นแล้ว
หวังว่ามันจะไม่หลุดอีกนะ
อย่าห่วงเลยอย่าห่วงเลยต่อให้มันหลุดฉันก็ผูกใหม่ได้ละ
เอ้ยอย่าจับนะถ้ามันหลุดอีกเราจะผูกมันไม่ได้
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
จับแขนเขาเอาไว้
ฟังนะนี่มันดีกับตัวนายเองอะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงคอยดูฉันจะทำให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ฮะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ทะดาน
ฮะ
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 เฮ้ย
ว้าว
โอ้
ไม่ทันได้ดูเลยเอ้ย
ทีนี้เราไปเล่นบอลกันเถอะ
ได
ได้
้
ไปเล
ไปเล
ย
ไปเลย
ย
หวัดดีเพื่อนๆเธอผูกเชือกรองเท้าเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ดูนะเจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย